ามเวลา
นัดไว้
ตามมือตามวัน
มือทายทำอยู่ตอนนี้คือวันที่ 6
แม่น
ครับ
เมษายน 2568
แม่น
เพราะว่าพ่อไสวนัดไว้ วันที่ 6เด้อจะจับคู่ให้
แม่น
ก็ควายแถบอกให้แห้งได้ไหมน้อง
มือนั่นให้ เอาคือบอกเสียงคอยแต่มือนี่
ผมมาคอยดอก
เบิดแห้ง
ผม
ฮะ
ว่านี่ล่ะ
ว่าคอยดอก
เบิดแห้งดิ
ว่าเหมือนเหลือ
ฮะแต่เบิ้งกำมึง เ
ว่ามันไม่ใจไม่ใจบุกที่ไหนไม่ใจ
เออ
ออบุกคือเขาเมียงเนาะ
ฝันแม่นอะไรแล้วอ่ะ
แมน
เออ
มัน
ปล่อยว่าได้ฝันเท่าไหร่เรียกสูตรเนาะ
นี่สุด
ไปยังไงเอามองไหม
มา
ผมไม่ก็ถือเข้าละ
ฮะ
บ่ได้ถ่ายมุมเก่าได้ เอิ้นเรามาทางนี้มันเย็นแน่ไกลถนนพร้อมอยู่หม่องหันมันไกลถนนเสียงรถ
บึดปัดบึดปัดเนาะ
ย่ามาหม่องไม่ ห้างหงเฮงหม่องนี้ดีนะ มันสิเป็นจังได
มันจะเป็นยังไงวะที มันจะ
เอา
ง่ายหม่องไม่ง่ายหม่องไม่มันสิมันบ่
มานบ่
จังวะ
ฮะ
เอาขาเดียวไปเหรอล่างอ่ะ
ฮะ
ว้ายก็จะหวดเทหวดโพดขาเดียวนั่น
เม็ดเดียวปะ
คลิปก้อนนั่นมาตามตั้งแต่
ต้นนี้
ต้นวิกเนาะ
ต้นมือนะ
ให้ไปเลข หลักไป8กับ2เนาะ
เนี่ย
8กับ2แต่ว่าพระท่านได้จับคู่ให้เอามือนี้มือนัดว่าวันที่6ที่จับคู่ให้แล้วก็ปล่อยให้เบิดเลย
แม่
ปล่อยให้ครบเลยแม่นบ่ครับ
แม่แม่
เตรียมเขียนเฮา
มโหแล้วว่ามันนั่นให้ไปกับสองบ่ทันหูหลักเด้
บอกท่านได้ฮู้เดี๋ยว
หลัก
เขียนก่อน
หน่วยหลักสิบหลักร้อยก็บ่ฮู้แม่นบ่
แม่ เอาเลยเอา
ฮะ
เม็ดเดียวดิ
บ่
เอาตามสูตรแล้วมันนี้
มันหลาย
เอาบ
ตัวนี้แหละ
เม็ดด้วยมันเป็นหลายเม็ดด้วยแหละ
นสามตัว
เอา
ข้างล่าง สัก สองหาง
สองหางสามหางดิ
สองหางสามหางแล้ว
เอา
กันไว้แน่
ทำไปสามตัวเนาะ
จะค่อยเน้นๆเอาให้เพิ่น
ทำไปสองตัวเนาะ
เอาให้เขียนว่าในตัววิ่งก่อนบ่ อันสิแยกบนล่างบ่
แยกแล้วเนาะบ่เอาแบบเขามันหลายปวด
เดี๋ยวนี้สิแยก
หันมาพี่เจ้าไม่ต้องไปหันมาพุ่น
มันปวดหัว เอาบนเนาะ เอาบนสามตัวเนาะ
นะ บน
092เอา
บน
092คือเลขหลักบ่
จับคู่ให้ได้บ่นี่
จับปูแล้วนี่เลขหลักคือวิ่งเก้าเอา
เอาตัววิ่งก่อนเนาะ
วิ่งเก้าก็แปดเอา
เอาวิ่ง
วิ่งเก้าก็แปด
บนวิ่ง9กับ8
แม่เก้าก็แปดเป็นไปที่เก้าเนาะ
เขียน วิ่ง9กับ 8พี่น้องเขียนไปพร้อมกันเด้อ
โอ้ตัวมัน เก้าก็แปด แปดก็
9กับ8
แม่
9กับ8วิ่ง
มันมาตรงนั้นดิ
บน เขียนแล้ว
สามตัว
3 ตัว
3ตัว
092
นั่น มันจะย้อนหลังตี
692
แต่ว่าเจ้า029ย้อนลงน้ำแล้ว
เดี๋ยวอยู่นั่นไหนเนาะงวดนี้มันบ่คืองวดบ่หันดิ
ฮะ
งวดนี้บ่คืองวดบ่หันดิ
เจ้
แต่ว่า092ย้อนลงน้ำแม่น้ำมูลแล้ว
คุณหัน กล้องทางคุณ
โอ้มันบ่คือกัน
คุณจะเขียนไปทางนี้
ฮะ
บ่คือกันเนี่ย
นะ3ตัวยังก็
092
เขียนเลยเด้อ
เดี๋ยว
เราว่าจังได
เอาบ่หันโยนเขาต้องห้ามโยนงวดนี้บ่ได้โยน
วันนี้มันมาเข้าสูตรเรา
เนี่ย
มันมาเข้าสู่ที่งวดเนี่ย
ให้ตัวใดก็
092
งวดก่อนเราโยนลงน้ำเพราะว่ามันในสูตรเราบ่มี
ไอ้สูตรนี้เนี่ย
งวดนี้มันมีแล้วเดี๋ยว
เด้อ
แหม
นี่น่ะ
แมนถูกต้อง
902หรือ9ไอ้092นี่
ตัวใดขึ้นก็
092
092เนาะ
แมน
มา เอา มันได้ตามนี้เด้สูตรเราอ่ะ
092เนาะ
โยนน้ำบ่จมตัวสนะ
บ่เหลือจมนึงเลย
งวดนี้บ่โยนเราอ่ะ
โอ
โยนบ่ได้เลย
้
แล้วก็
เราไปงมกลับขึ้นมาแล้ว
แมน
เจ้าใส่แหงมขึ้นมานี่ ฮะใส่แหที่แหหางมขึ้นมา
692
เกี่ยวกับ692
แมน
มีจักหาง
2 หางกันละแต่ว่า 2ตัวที่ให้82ตัวนึง
อ๋อ
692
แมน
692
มาเก่าวันเนี่ยเอาไปทาง
มักเก้า
มาเก้า
วงกลมเก้า
ถ้าสองตัวได้ป่ะเนี่ยบนน่ะ
92ก็วันนั่นแหละ92ก็วัน82
ฮะ
92ก็82นั่นแหละ
พอน้อยป่ะ
928
เอาจะไปนั่นแกก็
9282
เอา
เป็นตัว เดินดิ
เนี่ยเอาพี่กามองเห็นเขียนได้พอดี
ถูกต้องแล้ว
เด่นเก้ามันปะ
เขียนกระดาษได้ไป
เดินเก่าแล้วเดินเก่าเด้อ
เอา เด่นเก้าตีวิ่งบนน่ะ
มาแน่นอนละ
อันนี้ข้างล่าง
วงกลมแดงๆเลยเนาะ
นี่ข้างล่าง
วัตถุเหล็กดับเด้อ
บทส่วนเลขดับ
นะ มึงดับเข้าไป แต่ว่ามันดับสั่งเลย แต่บอกมึงต้องเห็นเลขเลยบอกมึงดับกู
เอาบัดนี้ ล่าง
ล่างเอา วิ่ง
ล่างเป็นหยัง
4เนาะ
วิ่ง สี่ตัวเดียว
4เม็ดเดียวเนาะดูกว่าเนาะ
สี่ตัวเดียวเลยวิ่งล่างอ่ะ
แม่ไม่เดียววันเดียว
มา
ตัวเดียว ในตัวเดียว ในตัวเดียว
ให้ตัวเดียวเลยวิ่
สี่
แม่น
เม็ดเดียว
งล่างสี่ตัวเดียว
เม็ดเดียว
จับคู่
จับคู่42เม็ดเดียวเนาะ เอากันนี่บ่
กันน้ำแม่
42กับหยังกันจะไปจะขังไง
42เอา
42กับ
เดี๋ยวจะบอก
เดี๋ยวสิบอกเขียนก่อนเขียน42ก่อนที่กันจากหาง
ที่กัน
42ข้างล่างวิ่ง4เม็ดเดียว
42กับหยัง
42กับ41
ซ้ำนั่น
แม่น ตีไปที่2เท่านั้นเอา
เอาเลยนะ
เขียนไปโดดแน่นอนตัวเดียวตัวเดียวโคโรนี่ไหม
เอาเขียนแล้วเขียนแล้วมา
ฮะ
ที่ 2เนี่ย
เราอยากเอาตัวเดียวโคโรบนนะ
เดียวตัวเดียวเนี่ยแล้ว
เอาไปวงกลมให้เพื่อนเนาะ
เสียวตัวเดียว42ไอ้42ตัวเดียวโคโลเลย
เอาที่หนึ่งกันขาดทุนเนาะ
กันขาดทุน
กันไว้ห้ามมันหลุดห้ามหลุดเต็มเนาะ
ตอนนั้นละ
42 41
แมนมีที่2ตัวเดียวว่าต้องกลับหรอก
โอ้
กลับถือว่าผิดว่า
อ๋อแต่กลับถือว่าผิด
ตัวเดียวโคโลเลย
วงกลมให้แดงๆ3 ตัววงกลมตัวไหน
แมน ตามตัว
092บ่
092ตัวตัวมากหลายอ่ะงวดเนี่ย
ตัวมางแห้งเดียวบางหัน
ว่าโยนลงน้ำละ
คือจับมันเขาโยนลงน้ำเหรอ
มันว่าเข้ากันดิ
ฮะ
มันว่าเข้ากัน
บางหันคือจับโยนลงน้ำ
วันนี้มีสองวันเนี่ยแต่ว่าประเด็นสองรอบ
แม่นบ่
แหม
อ้าว
เอา
บ่มีสองเจ้าบ่ได้กินดอกงวด
แล้ว
ฮะ
เนี่ย
แล้ว
บ่มีสองมาได้กิน
บ่อันนี้ของบ่ได้เล่นสองก็จริงอยู่แต่ว่าจับผู้ให้
เขียนหมดครบทุกกระบวนการแล้ว
มีเท่านี้แล้ว เฮ็ดแล้วเฮ็ดดีแล้ว
เฮ็ดดีแล้ว
เฮ็ดดีแล้วที่ถ่วนแล้ว
แมน
ครบ13สูตรแล้ว
แมนตามจริงไอ้ที่สองตัวเดียว
42บ่ต้องกลับ
บ่ต้องครับกันที่หนึ่งไว้
โอ้ยพี่น้องก็กลับนำแน่เด้อห้ามมันออกตัวกลับ
ก็แล้วแต่
เดี๋ยว ขึ้นแต้มลดแต้มอีกบ่ คือจังอัน37ออก36เด้
ก็วางแต่ละเจ้า
อันนี้มัน 42มันจะเป็น43บ่หรือจะเป็น หยังอีกบ่
เอา
บ่ตามบ่ดอกสามอ่ะ
สามบ่เอา บ่มีสามเลยตัวของเรา
มาหาสามารถทั้งปีเด้สามนึง
มันก็มีอยู่สามแต่ว่ามันเป็นเลขร้อยนะ
ครับ
เอา
เป็นเลขของร้อยมันบ่เขานะ
บ่ได้อธิบายยากดอกเพราะว่าเขียนละเอียดแล้ว
ตามจริงเที่ยวสามนั่นเราบ่เอาดีกว่าบ่สามเอาแต่นี่ตัวเดียว
เขียนให้ละเอียดแล้วเด้อพี่น้อง ตัววิ่งบนนี่มี9กับ8เน้นไปที่9วงกลมให้สีแดงๆเนาะ3ตัวพ่อไสวจับคู่ให้092นี่คือตัวเน้น แล้วก็2ตัวก็ตัดออกมาจากนั่นก็เป็น92แล้วก็มีอีกทางหนึ่งก็692แต่ว่ามันเป็นยังเขาเป็น82
มันเด้แปดตัวหนึ่งเด้
เดินตัวเปลี่ยนดิ
โอ้
เด่นแปดเด้
มันมีตัววิ่งอยู่8ตัวหนึ่งเนาะ
เจ้าที่ไปใส่
เราจะไปใส่รอด
เลยเอา
รอดด้วย
8มาใส่เป็น 82มีซ้ำนั่น
แมนว่าสุดเลขดับ
บน
ไม่สุดเลขดับ
ข้างล่างวิ่ง4จับคู่42 41เน้นไปที่42นะครับ
42เม็ดเดียวครับผม
ครบถ้วนตามขบวนการ
ครบถ้วน
มีตำแหน่งตัว
ฮะ
มีตำแหน่งตัว
มีซ้ำนี่
จะไปตัวไหนบ่ได้ไหม เดี๋ยวที่สามก็ไปบ่ได้
42นี่ไม่ต้องกลับปติ
แม่ที่ทางไปบ่ได้เดี๋ยว83ก็ไปบ่ได้อีก เอาลงเฮ็ดมันเหมือนแล้ว ลงทุนหมดน่ะไม่ได้เลขตาย มาเดี๋ยวสามน้ำนี้ใจอ่ะ
บ่มีไปตัวอื่นเลย
ไปบ่ได้ไหม ไปแต่ตัวเดียว
ไปได้ 42กับที่หนึ่ง
ที่สองตัวเดียวเสร็จแล้วขวัญมันเอาอ่ะ
โอ้ มันใจแห้งงวน
มันว่าแม่นมั่นใจมันมีเท่านี้เขาได้เท่านี้
พี่น้องเคยติดตามให้พ่อไสวนี่กับพี่ข้อเนาะล่างแล้วนี่เพราะว่าล่างงวดบางหันเราให้37มันออก36งวดนี้เราให้42เม็ดเดียว
พี่ข้อเนี่ย
อ๋อ
แม่น
แต่
ซื้อ32สิโอ้เดี๋ยวแจ้งมาเนาะ
กับบ่ฮู้ละเนาะ
อันนี้ฟังซื้อแต่ว่าสามนี่มันเป็นนั่น
ครับ
ก็เลยงานเพื่อกันละผู้ใดมักสามก็มักมันออกไปแล้วไหมมันออกบนล่างไปแล้วถือว่าบ่ออกอีก
โอ้ครับ
คิดว่า เนาะ
แกมีชั้นนี่เนาะ
จับบ่แน่
กับพี่
ครับ
บนล่าง
ตั้งนี่สิ
บนล่างตัววิ่งให้ครบแยกบนล่างให้เรียบร้อย
แมน มีแน่นอนวัน
แต่ที่สองนี่ ตัวเดียว อยากให้ตัวเดียว
แม่นอยากให้ตัวเดียว
41 นี่เป็นสำรองไว้เนาะ
แม่นสำรองไว้ซื่อ
ครับ
ฝืน ฝืน ฝืน
ฝืน
ฝืน
41 ฝืนให้ซื่อ
ฝืนให้ซื่อ โอ้ ห้ามมันออกกันไว้
กันไว้
เอา
แต่มีแท้ๆ ละ
สี่เนี่ย
42 เนี่ย
มีแท้ๆ
แม่น
42
สองคนอาจจะมาแฮง
สองมาแฮง
แม่น สองวันเนี่ย ไม่บนก็ล่างมาติดสองแน่นอน
ไม่บนก็ล่าง แม่น แต่ว่าวิ่งบนล่างคือให้ 8 กับ 9
โอ้ รอตัวจับคู่เนาะ อันนี้มันตัวเด่นเขาคือเด่นคือตัวเด่นอ่ะ มันตัวเด่นสอง
โอ้
แต่ข่อยบ่ให้ตัวเด่น ข่อยให้ตัวเอาตัวจับคู่เลย
โอ้ เป็น 92 เลย
มันตัวเด่นน่ะ มันเด่นที่สุดก็คือสี่จังซี่นะ
ครับ
เลขล่างอ่ะ แม่นบ่ล่ะ